สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง อุ้ยมาหน้าเหล่แท้ มื้อนี้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่ เอ่อ บุษยมาศ โอ้ ปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ หลังปั๊ม ปอ ตอ ทอ คือ รอบที่เท่าไหร่วะมากรุงเทพ วันนี้วันที่สามสิบเมษาพี่น้องมีแต่ขี้ตม มีแต่ขี้ตมบ่มีฮอดหม้องสิอยู่ อั่น ผู้จัดก็บืนอยากเล่น บืนจนว่าเอิกเลินแล้ว มีแต่ขี้ตม เล่นเร็ว พร้อม เวลาก็บ่หลาย ซ้ำบ่หนำมีแต่ขี้ตม จักคนสิอยู่ไส เดี๋ยวพาไปเบิ่งบริเวณรอบรอบด้านหลังเวที ด้านหน้าเวทีมื้อนี้นะคะ มาชมกันเลยค่ะ ขอสามคำให้กับวันนี้หน่อยค่ะ
สู้ๆเด้อ
<laughs> พี่น้องลำโพงก็ลงได้ฝั่งเดียวเบิ่งมีแต่ขี้ตม จักสิย่างไปจั่งใด คนจักสิอยู่ไส จริงจริงแล้วหัวหน้าเพิ่นบ่อยากลงจักเม็ดเดะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นย้านของเสียหาย แม่ใหญ่ฟ้าคือได้ดมยาแท้จ้า
โอ้ยกำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อ
ขอสามคำให้กับวันนี้หน่อยค่ะ
โอ้เละเละเละ
<laughs> ฮิ้ว พู้นน่ะรถก็ติดตมเบิ่งสิพาไปเบิ่ง โอ้ย บ่แม่นว่าเรียกงานดอกพี่น้อง แต่ว่าบางพื้นที่นี่เนาะ มันบ่เป็นตาเป็น มันบ่เป็นตาเล่น มันบ่เป็นตาลงกะ อืม เบิ่งดู เบิ่งรถติดขี้ตม ลำโพงลงได้ฝั่งเดียว สิดังจั่งใดเอ้า พู้นรถมิกอยู่พู้น อืม งานจั่งซี้หนหวยหนหวยพี่น้อง เบิ่งขนาดรถสิบล้อเอาดินทรายมาส่งก็ยังติดเอ้า หมู่เจ้าเบิ่ง ขนาด นี่ยังติดน่ะ ขนาดรถสิบล้อเอาขี้ดินทรายมาส่งยังติด อืม เบิ่ง แต่ขี้ตม บัดทีนี้หม้องอยู่ก็จั่งบ่มีบัดทีนี้พี่น้อง ลำโพงก็ลงได้ฝั่งเดียว โอ้ เบิ่ง สู้เด้อ บุญบั้งไฟเดือนหก พ่อสวัสดีค่ะ อันนี้ก็พ่อ เล่นอยู่บ่ <laughs> เล่นอีหลีนะ
อีหลีเลยล่ะมื้อนี้
อ๋อ
มาได้อพี่น้อง ครับบ่ตัวสิประมาณสองทุ่มอะสตาร์ท
เศร้าสามทุ่มครึ่ง
เออเท่านั้นล่ะเนาะ
<laughs> อ่านใจพี่
จ้างเขาเท่าไหร่ก็เฮ็ดโปสเตอร์
โปสเตอร์ยังจ้า
จ้างเขาหลายปันใดก่อน
โปสเตอร์ยัง
เก่ง มันเดีใจก็แล้วกันเดียแท้
พี่น้ำยังไม่เห็นเหรอ
ยัง โปสเตอร์อะไร
คือ
พี่น้ำใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ
เด่นกว่าเพื่อน
เด่นกว่าเพื่อนเลย จ้างเขาเท่าไหร่
ยุใส่
บันไพ่แม่
ยุใส่น่ะ
หัวหน้าสาวบันไพ่แม่หัวหน้าสาวผู้นำทีมงานแม่
ปาด
จนว่าหัวหน้าผมมีหม่องอยู่เอาที่เอาซ้ำใด
ผู้ใดเฮ็ดโปสเตอร์ไม่เฮ็ดคาเฮ็ดเนเท่
บ้านเกิ้งบ้านไพ่ไปกูเลยไอ้เลยไปแคบมาบ้าน
แม่มันนี่ใหญ่มาก
นอนนอนมารับอะไรกับแม่
รับแม่นางแม่นางเลยอยู่แม่นางไปโต
ไอ้หัวเลยเห็นที่แรก
ฟ้า
ไม่เห็นโพดเห็นมาจนมาหัวหน้าไว้หม่องขึ้นโปสเตอร์เนาะ
ปาดโปสเตอร์ยังไง
เขาบอกมีสามป้ายเลยนะครับ
หมูหยองอยู่ตรงไหนก่อน
ไปไปไปแต่แม่
ฮะ
เขาบอกมีสามป้ายเลย
แม่ถ่ายรูปไปก่อน
ก็ถ่ายรูปให้แม่ เมื่อเปลี่ยนหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานแหม่
แม
บุญ่บันเกิ้งบันไพ่แหม่ บ่มีรูปหัวรูปหัวหน้ารูปเต้าหยองกับบ่มีเอาพร้อมดาราก่อนกับบ่ได้ขึ้นเอา
ปา ดใหญ่คักใหญ่เนี่ย
เอาโทรศัพท์แม่น้ำเกิน
แสดงว่าร้านป้ายนี่ต้องเป็น
<laughs>
เค เอฟ ซี ฉันแน่นอนเลยนี่
เนาะก็เป็น เอฟ ซี เขาเนี่ย
ร้านใดเฮ็ดวะ
ป้ายบอกแง่แม่น้ำนิ่งผู้เดียวเอ้ยเดี๋ยวไอ้กระจนมึงเงินเอาเบิ่งเบิ่งเอา ป้ายบอกแง่บ่มีรูปหัวหน้าเอา
ส่งให้แน่
อยู่ในกลุ่มไอ้ลงไปถามแล้วเขาหัว
เอาเดือนหน้านี่ตัวนี้
เออมันเกิงมันไพ่เขานี่แม่
ปาด
เลยเอาอีน่าไปจ้างไปเฮ็ดเท่าใดน้อยโปสเตอร์
น้อง มาถึงตอนไหน
เออเมื่อกี้ เห็นนั่งอยู่อเมซอนอยู่
รอ
ใช่
เห็นใครนั่ง รอเออโอเค โอ๊ยลืมไปเอาลอตเตอรี่มาให้ก่อน
อ้าวมานะ
จ้าแม่
เอาแม่สิได้กลับแล้วเด้
เอาไอ้ก็บ่ได้ได้
ขอบคุณนะเอ้าคือบริยู
แม่สิไปงานต่อลูกแม่ก็เลยแวะมาเลย
เขาสิไปอั่น งานมีแห้ง
แม่น้ำน้ำ ขันงานเอียงไป ขันขันเพื่ออิ่มไปหลังแล้วมีพอได้สวมสงกระสอบ
เดี๋ยวไปหลายเทเอาไปขายบอก
สองสอบการสงกรานต์ปีหน้าบ่เลย
ป้ากินเบิร์ดอยู่บ่นะจ้า ขนมไหม รถตู้มีหม่องไส้อยู่บ่เอาคือรถน้ำบ่
แค่กินเหมือนว่าเป็นหยังหามให้หมอเสียครับถวย
เอาเอาข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้อมันลงเอาเอง มีกระเป๋าข่อยอยู่ไสวะ ขอบคุณแม่นางขอนแก่นนะคะผุดเพิ่นเอาขนมมาฝาก
อยู่ไหน
แล้วก็หลายๆแม่เพิ่นเอาของมาฝากจะได้จอดรถจะว่าย่างฮอดหลังเวทีจะว่าเป็นปุ่มเป็นโงน พี่หน่อย เอา <laughs> คือปิดหน้าขึ้นไว้แท้ สดสวยมาก
ยังไม่ได้ทาเลยเลย
เอา ไม่เพราะว่ากล้องเราสวยไงกล้องเราดี
โอ๊ต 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 เครื่องในมาดิแล้วตำตายแล้วมาเองนี่แหละกินนี่เราหมามากับกิน
ตอนนี้ทีมงานกำลังลงขนนะคะ พี่น้องเบิ่งดู ฝนทื่นลงมาอีกเฮ็ดจั่งใดนี่ เอาบ้านในคำผีคือออกไว้แท้ แม่ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ไปแบกถุงแลนลูก
ไปจัดหน้าไปจัดการนี่ก่อน โอ้โอ้ เอารีตลอดให้ก่อน พาพี่น้องเบิงพาพี่น้องเบิงข่าวๆก็แล้วกันค่ะ ถ้าเบิงมื้อแลงสิมุนปานใดมีแต่ขี้ตมว่าซั่นเถาะไป ตอนนี้ค่ำแล้วนะคะเวทีเรายังไม่เสร็จเลย อืมหน้าก็ยังไม่ได้แต่งนะคะ ปกติแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ เพราะมันเล่นเร็วเนาะ เดี๋ยวรอเวที รอเวทีเสร็จนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องเจน้ำรถตู้ซิ่งให้ด้วยเนาะ สู้ค่ะ สู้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 ต่อไป ไปแล้ว โอ๊ย ไฟมาแล้ว ไฟปั๊ม สู้ต่อไปครับพี่น้องไปแล้ว บ๊ายบาย